อ่ะ พบกันกับเฮียหนวดรับประกันความแซ่บนะในรูปแบบของ review ของเล่นนะโอเคก็วันนี้จะเป็น lego นะคือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อ lego เนี่ยมันนานมากแล้วทีนี้ก็เลยว่าไปดูโฆษณาตัวหนึ่งของ lego แล้วมันเป็นเซ็ตดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยดีว่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า lego รหัสเนี้ยคือออกมานานแล้ว เปิดตัวประมาณสักรู้สึกเห็นเขาบอกนะว่าประมาณสักพันกว่าบาทได้แต่อันนี้ พอเรานึกอยากจะได้ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าราคามันก็ขึ้นไปสักหน่อยนึงก็ตอนนี้เรียกว่าซื้อราคา resale มานะอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆจากเดิมมันพันกว่าๆก็ขึ้นมา 2,000 นิดๆ แต่ไปจบอยู่ที่ประมาณสัก 2,300 ได้นะครับแต่ก็พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ยังมีคนทักมาอีกเสนอมาอยู่ที่ 2,100 ก็เสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ซื้อมาแล้วก็จบนะเพราะว่าเราบอกเขาว่าต้องการซื้อมาเพื่อ review นะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้คือ เพิ่งมาวันมาเลยนะ นี่ใส่กล่องนี้อย่างนี้มาเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลย คือไม่ได้ review ของเล่นคือแบบนานมากอ่ะ คือไม่ได้ซื้อนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น นี่ แพ็คมาอย่างดี ดีปะวะดีแหละ นะก็อย่างที่บอกตอนต้นนะมันเป็น lego ดอกไม้ เป็น lego ดอกไม้ เขาเรียกอะไรอ่ะภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันแบบพฤกษาชาตินะ นี่แกะพร้อมกันเลยนะ แต่ว่าหลายๆคนเซียน lego ก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะว่าเอ้ยมันเป็นแบบไหนหรืออาจจะเคยต่อแล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ เฮียหนวดลองซุยเองนะ เพราะไม่ได้ซื้อมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย lego ชุดนี้พอเห็นของจริงแล้วสวยแต่เห็นในเน็ตเห็นในภาพอะไรไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เห็นของจริงแล้วแบบเฮ้ยแม่งสวยว่ะหมายถึงว่า ตอนประกอบเสร็จแล้วนะ อ่ะนี่แบบนี้ แบบนี้นะครับอ่ะ ตัวนี้เป็นอย่างที่บอกนะเป็นแปลเป็นไทยคือเป็นพฤกษาชาติเป็นคอลเลคชันพฤกษาชาตินะรหัส10280มีทั้งหมด756ชิ้น นะครับกล่องแบบนี้756ชิ้น แล้วแบบนี้เฮ้ยของจริงแม่งต่อแล้วแม่งสวยจริงๆนะของจริงต่อแล้วสวยจริงๆนะ อันนี้ดูข้างหลัง สวยจริงๆคือต้องซื้อเลยไม่รู้จะพูดไงต้องซื้อเลยตัวนี้ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย คืออันนี้มันบอกว่าแจกันไม่ได้มีให้นะแจกันมึงต้องเอามาเองนะซึ่งเราน่าจะมีขวดสวยๆเหลืออยู่ไว้ หมดแล้ว นะครับ คือ lego พูดตรงนะคือของแท้เนี่ยคือข้อดีคือแบบนี่คือกล่องแม่งอย่างเดียวก็สวยแล้วอะ อ่ะมีประมาณนี้นะ756ชิ้นถ้าถามแฟนๆ lego ก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เยอะ ดูจาก จำนวนแล้วเนี่ยตีว่าประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะประกอบหมดนะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกัน อ่ะเสร็จเรียบร้อย นะครับใช้เวลาไปประมาณสักราวๆ เกือบ2 ชั่วโมงได้นะก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากจะมีแค่ดอกลาเวนเดอร์ที่มันแบบรู้สึกว่า detail มันเยอะนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วทั้งหมดเฮ้ยบอกว่ะไอ้เหี้ยแม่งสวยจริงๆนะนี่มีดอกนี่ดูสีซะก่อนนะ สวย สวยอะดูดิ คือแต่ละดอกมันจะมี detail ของมันนะอันนี้อะไรนะ California Poppy ดูนี่แบบนี้ อันนี้อาจจะดูฟุ้งๆนิดนึงนะเฮ้ยแต่สวยของจริงสีสวยจริงๆนะมีแบบมี detail แบบเป็น เกสรดอกไม้ด้วยอะไรด้วยสวยตัวนี้ อันนี้ชื่อดอกอะไรวะจำไม่ได้ละช่างแม่งไม่เป็นไร สวยดูดิดู detail ช่อมัน สวยอะ คือมันจะเห็นแบบมีความเป็นเกสรนะอันนี้ก็ อะไรสักอย่างนะครับก็ detail เล็กๆน้อยๆก็สวยดี นะอย่างที่บอกอันนี้ วัสดุ ส่วนหนึ่งมันมาจากธรรมชาติด้วยนะอันนี้ก็คือแบบเป็น sustainable อันนี้ชอบมากเลยนะฮะดอกเดซี่นะครับนะ น่ารักอะ detail แบบดีนะ แล้วก็ดอกตัวนี้นะมันจะเป็นกลุ่มๆแบบนี้ แบบนี้ สวยว่ะสวยจริงๆนะครับอันนี้มันมีแบบมีความแบบเป็นใบแบบ ใบด่างนิดๆอะไรอย่างนี้นะก็ดีครับไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะอันนี้ไม่ต้องดูแลด้วย อันนี้ก็ ลาเวนเดอร์นะฮะ detail เยอะนิดนึง เยอะหน่อยนะตัวนี้นะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ อ่ะ เราจัดการมาแล้วนะต่อข้างล่างมาก็ใส่หินนิดนึงเพื่อให้มันหนุนมานะเพราะว่าก้านเนี่ยบางก้านมันเตี้ยมันไอแจกันเราค่อนข้างแบบสูงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองจัดดูนะจัดมั่วๆดู ไหม อ่ะดู detail ของแต่ละดอกนะดูนะสวยไหม เนาะ ค่อนข้างสวยนะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยตัวนี้คือรู้สึกคุ้มตั้งแต่รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเริ่มต่อได้สักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยแม่งคุ้มแล้วเพราะว่า มันหลากสีมากนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยทำมาพิเศษเฉพาะเหมือนรุ่นดอกไม้เลยเพราะว่า part บางตัวเนี่ยเอาตรง ผมก็ไม่เคยเห็นใน lego ชุดอื่นๆเหมือนกันนะแต่โอเคยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ต่ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าเฮ้ย part เนี้ยมันรู้สึกน่าจะเฉพาะตัวนี้เลยนะเพราะมันเป็นคอลเลกชันใหม่นะเป็นพฤกษาชาติอย่างที่บอกนะ อ่ะก็ ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้นะครับตัว lego เรียกว่า lego ช่อดอกไม้แล้วกันนะรหัส1อะไรวะ10280นะครับมีทั้งหมด756ตัวคือไม่เยอะมากต่อใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงก็ได้ช่อดอกไม้แบบนี้แล้วนะสวยนะครับก่อนต่ออย่าลืมนะที่กล่องมันเขียนเอาไว้นะครับว่ากูไม่ได้มีแจกันเอาไว้ให้นะมึงไปหากันเองนะอ่ะนี่ก็เราก็ไปเตาะที่บ้านมาข้างล่างนะครับก็ไปค้นๆมาก็ได้มาอันหนึ่งก็จัดก็ดูสวยดีเรียกว่า คุ้มค่าแล้วกันถ้าเกิดเต็ม10ถามว่า ความสนุกก็ให้ประมาณสัก8แล้วกันแต่บอกเลยว่าความสวยงามอันนี้ ชอบมากคือเอ้ย ผู้ชายกับดอกไม้นี่เอาตรงๆปะคือมันอาจจะไม่ได้เข้ากันนะแต่ว่าพอเราเห็นปุ๊บเอ้ยเราเห็น detail มันรู้สึกแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบ มันสวยอ่ะมันมี detail ของช่อดอกไม้ detail ของเกสรอะไรพวกนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันดีเหมือนกันแล้วเราต่อเราก็แบบไม่ได้รีบอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่า นานๆก็ซื้อ lego มาแกะแล้วก็ต่อมันก็ดีจริงๆนะก็รู้สึกดี นะก็นานๆหา lego มาแกะแล้วก็มาประกอบให้ดูก็สนุกดีเหมือนกันนะ โอเคก็ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับก็เพจ เฮียหนวดด้วยก็ได้นะหรือว่าเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับนะก็ลองดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวอาจจะหาอย่างอื่นที่มันสวยๆอาจจะเอาเฉพาะสวยๆแล้วแบบราคาไม่แรงมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหา มาแกะ review นะแล้วก็ประกอบแบบนี้ให้ดูอีกนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ